มาตามสัญญาที่เราสัญญาไว้ว่า เราจะมาอัปเกรดเจ้าไก่สายฟ้าให้เต็มกันตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งนะ น่ะเจ้าไก่สายฟ้าตัวเนี้ย อันนี้ไม่ได้ฟาร์มนะรับรับตามวันอันนั้นเอาได้สี่สิบเอ็ดล้านกว่าๆเนี่ยแหละ อัพไปเลย อุ้ยเหลือสิบเจ็ดล้าน เรียกโคตรเยอะนะเม็ดอย่างน้อยเออทำไมเล่นไปเล่นก็จะเข้าสู่ร้านอีกแป๊บเดียวเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นเอิ่มไก่แดงเลียดเก้าแสนล้านเลยนะ เพราะว่าถ้าเอาตัวนี้ไปเล่นเลเวลเยอะๆโอ้โห ขอเปลี่ยนตัวนะเพราะว่ามันแทบจะสู้ใครไม่ได้อย่างเลเวลนี้อยู่ โอเคสุดยอดไก่น้อยวีไก่ยมมาพูดใครจะชนะ มาเริ่มเลย โอ้ยลีน่าจังขึ้นมาทำไม ไป ไก่ฟ้าฟ้าอยู่ไหน ไอ้เจ้าเปียงเปียงไอ้เจ้าเปียงเปียง เจอกับไอ้ไก่ดำเหรอ อุ้ยตีโคตรแรง ตายคู่ตีโคตรแรงเจ้าไก่ดำ เออตัวหดอยู่ใกล้มือไม่ต้องเป็นไรหรอก ซิงซิงซิงสวิงสวิงมาแล้วซิงซิงซิงสวิง
Ang pera ni misis na dapat ay ihulog ko sana sa
โอเคเลเวลใกล้จานนี้แล้ว อ๋อเกิดใส่สายฟ้า อี พี หน้าใครอยากให้อัปเกรดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้นแน่นอน ใครอยากให้อัปเกรดเจ้าไก่ทอดกังฟูเต็มอย่าลืมคอมเมนต์มานะเหมือนเดิม ต้องเม้น มันเอาแล้ว เป็นไง
Ang pera ni misis na dapat ay ihulog ko sana
เป็นไง เจอพลังสุดแสนจะโหด level up เลยเว้ย เนี่ยถ้าเกิดตัวนี้สามคนใหญ่เลย โอ้ยเย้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  ไปเลย
Ang pera ni misis na dapat ay ihulog ko sana
จอดะอัป ปะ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 
sa
โอเค อุ้ยเจอไก่ตัวนี้ตีโคตรแรง แต่ถ้าได้โอกาสมันก็เสร็จโจร
Ang pera ni misis na dapat ay ihulog ko
เออ
sana sa
ฮัลโหลลา ลูกุสนะ เออเป็นเพื่อนไปเลเวลก็จะสามร้อยแล้วนะ ถ้าเลเวลสามร้อยเราจะจะเก็บตังค์จนกว่าเลเวลเราจะถึงห้าร้อยนะ สัญญาไว้เลย เราไม่ยอมเราเป็นถึงกับขั้นเจ้าไก่สายฟ้าเลยนะ นี่เอา โอ้ไม่บ้านกระแข็งนี่ใช้ทำได้
Ang pera ni misis na dapat ay ihulog ko sana sa
จริงๆโอ้ ไม่เอา อ้าวเจอไก่ซุปซิปตีตีแรงปะ เออเราเห็นในการ์ตูนเอิ่มอะไรนะเรื่อง MANOKNAPULA เราเห็นไอ้ไก่สายฟ้าตัวเนี่ยมันเป็นเอิ่ม ที่ท่อเว้ยแล้วคราวนี้เราเห็นเดมอนต้องโดนไก่ปักตายเว้ย เนี่ยมันเยอะทำอะไรได้ ที่จริงไอ้นี่มันเลเวลเยอะกว่าเรานะแต่แค่เขาปรับ เออไอ้นี่ฟันนัดเดียวตาย
Ang pera ni misis na dapat ay ihulog ko sana sa
ไก่ซุป เจี๊ยบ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  เบิร์นอัพเจ้าไก่ตัวนี้มันจะยากนะ เดี๋ยวขอตัดตอนไปอัปเกรดเสร็จ หลังจากที่เราไปฟาร์มตังมานะ โอ้โห ดูจืดตังอะโคตรเยอะ
ลงง้อใหญ่เดี๋ยวเราบอกว่า โอ้ย สำนักงาน สำนักงานตำรวจแห่งชาติโอ้เกียบเลย
สำหรับเท่านี้ก็จบสำหรับเท่านี้ก็จบกันไปก่อนเดี๋ยวให้ไอ้ตัวนี้ปิดฉาก
แก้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  แก้ให้เนาะ เอาวะ
ไม่ต้องปิดกันแล้วฉากอะ
อ่ามาแต่งเงี้ยเถอะ
โอ้ยลีน่าจัง
ตัดเลยตัดไปเลย ตัดเลยวันนี้ก็เอา
อย่าเพิ่งนะ
นี่เนี่ย เอา
สวี สวิงสวิง ไก่กล้ามจะมาสู้อะไรกับไก่ลูกเจี๊ยบ ตายซะ
Misis na dapat ay ihulog ko sana.
ไปแล้วเว้ย